สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปด ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราด้วยการสมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย ยังไงก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปในตอนต่อๆไป โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ฮัววูเตาผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในชายที่มีพลังป้องกันมากที่สุดในใต้หล้านั้นได้เดินทางมาถึงจินถิงซานและเขานั้นก็ได้ประลองกับหมิงซื่ออินศิษย์ลำดับที่สี่ซึ่งแน่นอนครับเขานั้นเป็นฝ่ายชนะอย่างง่ายดายส่วนคนถัดมาที่เขาได้ประลองด้วยนั่นก็คือรุ่ยมู่เซิงการต่อสู้นั้นดุเดือดเลือดพล่านเป็นอย่างมากแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในขณะที่ผลนั้นดูเหมือนว่าจะออกมาเสมอและมันก็ครบเงื่อนไขสามกระบวนท่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรานั้นหลายต่อหลายคนนะครับรวมไปถึงเหล่าลูกศิษย์และทุกคนในจินถิงซานต่างก็คิดจะกล่าวชื่นชมต้วนมู่เซิงทว่าอย่างไรก็ตามนะครับหัววูเต๋าเองเขาก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าฮึ ข้ายอมรับว่าเจ้านะเก่งมากแต่ในเวลานั้นนะหากข้าไม่ออมมือใช้พลังแค่ครึ่งเดียวเจ้านะคงจะได้รับบาดเจ็บไปแล้วทุกคนต่างก็ตกตะลึงนะครับเมื่อได้ฟังแบบนั้นในตอนแรกทุกคนที่คิดว่ารุ่ยมู่เซิงทำได้ดีมากนั้นแต่แต่ตอนนี้นั้นทุกคนต่างก็จ้องมองหัววูเต๋าชายชราคนนี้ ผู้ที่เป็นคนแก่ยิงพยองครึ่งเดียว เพียงแค่ครึ่งเดียวของผนึกตราประทับทั้งหก พลังครึ่งเดียวนั้นสามารถป้องกันพลังของศิษย์พี่สามได้ฟางสงนั้นตกใจเป็นอย่างมากข้าไม่เคยเห็นเคล็ดวิชาป้องกันที่สุดยอดแบบนั้นมาก่อนเลยหัววูเต๋ามองไปที่ลู่โจนะครับเขายังคงรอคำตอบของลู่โจนั่นเองในที่สุดพระเอกของเราก็ขยับมาข้างหน้าอย่างช้าๆหืม นี่คือผนึกตาประทับทั้งหกที่เจ้าได้ฝึกฝนมาเป็น เวลายี่สิบปีอย่างนั้นสินะหัววูเต๋าตอบสวนกลับมาทันทีใช่แล้วท่านผู้อาวุโสจีเฮ้งั้นเหรอลู่โจยิ้มเล็กน้อยนะครับจากนั้นพูดกลับมาในทันทีว่าเฮ้ ถ้าอย่างนั้นหากข้าโจมตีเจ้าป่านนี้เจ้าก็คงจะตายไปแล้วหัววูเต๋านะครับที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกตะลึงมากเนื่องจากลู่โจนั้นได้เห็นพลังของตัวเองแล้วทำไมเขายังยังถึงมั่นใจได้ขนาดนี้กันชีวิตที่มีค่า มีไม่มากนักหรอกนะครับที่จะเอา ชีวิตนั้น มีค่ามีไม่มากนักหรอกที่คนจะเอาชีวิตไปทิ้งอย่างไร้ค่าหลังจากที่พึมพำกับตัวเองได้อยู่พักหนึ่งนะครับหัววูเตาก็ได้พูดออกมาอีกครั้ง ได้โปรดชี้แนะข้าด้วยท่านปรมาจารย์จีถ้าหากนั่นทำให้ข้าต้องตาย ก็ถือซะว่าข้านั้นโชคร้ายเองหืมงั้นก็ดีลู่โจพูดออกมาก่อนที่จะมองไปที่ห้องโถงที่กว้างใหญ่นะครับในเวลาเดียวกัน ลู่โจก็ได้เตรียมการ์ดพิเศษของตัวเองเอาไว้ในมือ หัววูเต๋านั้นไม่รู้สึกถึงความผันผวนของพลังลมปราณเลยแต่ถึงแบบนั้นนะครับเขาก็มิอาจที่จะลดการป้องกันลงได้แม้แต่น้อยเขาก้าวไว้ข้างหน้าก่อนที่จะยกมือขึ้นมาอย่างช้าๆตาผนึกแปดเหลี่ยมและตาผนึกทั้งหกได้ส่องแสงสีทองระยิบระยับออกมาอีกครั้งพลังทั้งหมดได้รวม ตัวกันนะครับ และรายล้อมอยู่รอบตัวของหัววูเต๋าเอาไว้พลังที่ล้อมรวมกันนั้นดูแข็งแกร่งกว่าเดิมมากยิ่งนักพลังทั้งสองที่ได้ล้อมรวมเข้ากันแบบเดิมแต่พลังปราณของหัววูเต๋านั้นเพิ่มสูงขึ้นเป็นสิบเท่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่าหัววูเต๋านั้นจะเก็บซ่อนความแข็งแกร่งของตัวเองเอาไว้มากมายถึงขนาดนี้ ตอนที่เขาเผชิญหน้ากับตวนมูเซิงก่อนหน้านี้นั้นหัววูเต๋าได้ใช้พลังป้องกันที่จะดูอ่อนกำลังกว่านี้เป็นอย่างมากหัววูเต๋าคนนี้เขาไม่ได้โกหกก่อนหน้านี้เขาได้ใช้พลังเพียงแค่ครึ่งเดียวจริงๆหัววูเต๋าเริ่มจ้องมองไปที่ลู่โจอย่างกระตือรือร้นนะครับเขาทำท่าทำทางเพื่อเป็นการเชื้อเชิญให้กับลู่โจพระเอกของเราเข้ามาโจมตีข้าพร้อมแล้วท่านจีทุกๆคนต่างก็จ้องมองมาที่ลู่โจนะครับพวกเขาได้แต่สงสัยว่าลู่โจนั้นจะสามารถทำลายพลังของหัววูเต๋าได้หรือไม่หัววูเต๋านั้นไม่เหมือนกับซูจินซานพลังการป้องกันของเขานั้นมีมากกว่าซูจินชานเป็นหลายเท่า ถ้าหากจะตัดสินกันเพียงแค่กระบวนท่าเดียวผนึกตาประทับทั้งหกของหัววูเต๋านั้นมีพลังมากกว่าฝ่ามือของ มีพลังมากกว่าพลังฝ่ามือมุทราที่ซูจินซานใช้เป็นแน่แท้ลู่โจจะสามารถทะลวงเคล็ดวิชาการป้องกันที่สุดยอดแบบนี้ได้หรือไม่ทุกคนต่างก็รอและรออย่างใจจดใจจ่อพระเอกของเราก็ได้ยกมือขวาขึ้นในตอนนั้นกาสีฟ้าอ่อนก็ได้แตกสลายไปคามือคราวนี้นะครับมันไม่มีคลื่นกระแสพลังใดอีกต่อไปแต่มันกลับมันกลับเป็นสัญลักษณ์ของฟ้าสายฟ้าที่ ปรากฏขึ้นแทน ลู่โจได้รวบรวมพลังทั้งหมดเอาไว้นะครับในตอนนั้นเมฆสายฟ้าก็ได้ปกคลุมไปทั่วทั้งห้องและก่อนที่จะมีสายฟ้าพุ่งออกมาเฮ้อะไรกันคลื่นพลังไฟฟ้า สายฟ้านี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน โจจีเฟิงและฟางสงนะครับต่างจ้องมองและพวกเขาก็ได้อ้าปากค้างไปแล้ว ส่วนหมู่เซิงและหมิงซื่ออินรวมไปถึงหยวนเอ๋อเองต่างก็ตกใจที่เห็นเคล็ดวิชานี้ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาจากการติดตามผู้เป็นอาจารย์ พวกเขาทั้งหมดไม่เคยเห็นอาจารย์นั้นใช้เคล็ดวิชาแบบนี้มาก่อนเลย ยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นคลื่นพลังสายฟ้า ตูมภายใต้สายตาของทุกคนนะครับ ในตอนนั้นสายฟ้าก็ได้พุ่งเข้าใส่ผนึกตาประทับทั้งหก ประกายไฟจากสายฟ้าได้ลอยไปทั่วทุกที่ ควันที่เกิดจากสายฟ้าเองนะครับ ก็ลอยละล่องไปทั่วจินจิงซานเชกเช่นเดียวกัน ฟึบ หัววูเตานั้นกระเด็นถอยหลังไปอย่างรวดเร็ว เขานั้นไม่สามารถที่จะต้านพลังนี้เอาไว้ได้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ผนึกตาประทับทั้งหก ผนึกทั้งแปด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต่างก็ไร้ประโยชน์เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคลื่นพลังสายฟ้าฟาดของลู่โจ ในไม่ช้านะครับ พลังทั้งหมดก็ได้จางหายไป มันหายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่ามันไม่เคยมีพลังการป้องกันก่อนหน้านี้เลย เมื่อพลังป้องกันของฮูวัววัววูเตานั้นต้องเผชิญหน้ากับพลังโจมตีของลู่โจ เมื่อทั้งสองฝั่งได้เข้าปะทะกัน พลังป้องกันทั้งหมดของหัววูเตานั้น เป็นเพียงพลังอันแสนไร้ค่า ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย หลังจากที่ถูกการโจมตีเข้าไปนะครับ หัววูเตาได้แต่ถอยหลังและกระอักเลือดออกมา <coughs> การต่อสู้จบลงแล้ว ผลลัพธ์จากการต่อสู้นี้นั้น เป็นที่ประจักษ์ต่อหน้าทุกๆคนแล้ว ลู่โจได้แต่ส่ายหัวนะครับ เฮ้อ การ์ดพิเศษอย่างการ์ดคลื่นพลังสายฟ้า มีโอกาสเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่จะสามารถทำความเสียหายให้กับเป้าหมายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ นี่วันนี้ข้าโชคดีจริงๆเหรอ ถ้าอย่างนั้น หากเป้าหมายไม่โชคร้ายเกินไป คงจะไม่มีใครเลยสินะ ที่จะถูกการทำลาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะพรากชีวิตไป ความเงียบ ความเงียบได้เข้าปกคลุมยังห้องโถงใหญ่นะครับ ในตอนนั้นเอง แม้แต่เสียงของเข็มเล่มเดียวที่ตกลงสู่พื้น ทุกทุกคนก็ต่างได้ยินมันชัดเจน ตวนมูเซิงนะครับ เมื่อคลายมือ อ่า เมื่อคลายมือหลังจากที่จับหอกราชันเอาไว้ เขานั้นได้แต่รู้สึกโล่งใจหรือก็ผ่อนหรือไม่ก็ผ่อนคลาย เนื่องจากเขารู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่ผนึกตาประทับทั้งหกที่เป็นพลังอันทรงพลังนั้นไม่แม้แต่จะสามารถป้องกันการโจมตีจากผู้เป็นอาจารย์ของเขาได้แม้แต่กระบวนท่าเดียว ทั้งๆที่รุยมูเซิงก่อนหน้านี้นั้นเขาพยายามสุดความสามารถพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะทำลายมันแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรพลังผนึกของหัววูเตาได้เลย ส่วนหญิงซื่ออินนะครับ เขาไม่ใช่คนที่จะคิดอะไรมากมาย เขารู้ดีอยู่แล้วว่าผู้เป็นอาจารย์ของเขาอย่างจีเตียนเต้า ชายคนนี้นั้นต้องปกปิดความสามารถที่แข็งแกร่งที่แท้จริงเอาไว้ นับตั้งแต่อาจารย์นะครับ ได้เข้าปะทะกับสิบมหายอดฝีมือฝ่ายคุณธรรมนั้นหมิงซื่อยินรู้แล้วว่าอาจารย์ของเขานั้นเปลี่ยนไปและมีภัยตายมากมายเก็บไว้เอาเก็บไว้เป็นแน่แท้แต่หนึ่งแบบนั้นนะครับเขาก็ยังไม่สามารถประเมินพลังที่แท้จริงของผู้เป็นอาจารย์ได้เลยหยวนเอ๋อได้แต่ยกย่องและชมเชยลู่โจในตอนนี้เองนะครับโจจี้เฟิงและปางสงต่างกับรู้สึกว่า ตัวเองเหมือนกับกบในตลาดพวกเขานั้นที่รู้สึกเหมือนกับกบในกะลาก็เพราะ พวกเขาไม่เคยเห็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวและ พลังที่สุดยอดอันมหาศาลมากขนาดนี้มาก่อนเลยพวกเขาทำได้เพียงแต่กลืนน้ำลายในขณะที่เห็นวัววูเตานั้นกระเด็นกลับไปพวกเขานั้นไม่ได้ตกใจเลยที่หัววูเตาจะพ่ายแพ้แต่ถึงแบบนั้นพวกเขากลับตกใจการโจมตีของลู่โจมากกว่าคลื่นพลังที่เขาตกใจนั่นก็คือคลื่นพลังสายฟ้านั่นเองการใช้พลังคลื่นสายฟ้าเป็นการควบแน่นพลังจากธรรมชาติให้กลายเป็นพลังที่ทรงพลังมากพอที่จะทำให้บัญชาสายฟ้าได้ มันเป็นทักษะที่หาได้ยากยิ่งนะครับและเป็นพลังที่น่ากลัวอีกด้วยคลื่นพลังสายฟ้าเป็นทักษะที่สูญหายไปเป็นเวลานานในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ไม่มีใครเคยได้เห็นทักษะแบบนี้มาก่อนนับภาษาอะไรนะครับกับ ผู้ที่จะได้เห็นมันถูกใช้งานจริงในวันนี้คะคะคะ คลื่นพลังสายฟ้าหัววูเตาที่กระเด็นไปไกลนะครับเขาที่ไม่สามารถทนยืนอยู่ได้อีกต่อไปเขานะครับล้มลงกับพื้น ตอนนี้เขาใช้เข่าตัวเองเพื่อยันเอาไว้หัววูเตานั้นเสียการทรงตัวรวมไปถึงต้องใช้มือทั้งสองข้างเพื่อพยุงตัวเองเอาไว้ด้วยถึงแม้ว่าหัววูเตาจะพ่ายแพ้ไปนะครับแต่ถึงแบบนั้นเขาอยากที่จะเชื่อว่าตัวเองได้พ่ายแพ้ไปแล้วเขาไม่อยากจะ รู้สึกนะครับหรือว่ามิอาจที่จะยอมรับได้เลยกับความพ่ายแพ้ที่ถูกยัดเยียดให้วันนี้ วันนี้นั้นถ้าหากเขารู้ตัวว่าจีเทียนเต้าสามารถใช้สามารถเชี่ยวชาญการใช้พลังสายฟ้า ได้ขนาดนี้ตั้งแต่แรกบางทีตัวเขานั้นคงจะไม่เลือกมาที่จินถิงซานแห่งนี้ให้อับอายหรอกท่านอาจารย์ ศิษย์ของหัววูเต๋านะครับรีบวิ่งมาดูผู้เป็นอาจารย์แต่ถึงแบบนั้นนะครับหัววูเต๋าก็ได้โบกมือเพื่อปฏิเสธความช่วยเหลือของศิษย์คนนี้ไปตัวเขาไม่ได้กลัวจะสูญเสียอะไรนะครับแต่หัววูเต๋ากลัวที่จะ พ่ายแพ้อย่างไร้ศักดิ์ศรีมากกว่าคนที่แพ้นั้นจะต้องทำตามสัญญาใช่แล้วครับเขานั้น ได้ตกปากรับคำกับลู่โจไปนะครับว่าหากพ่ายแพ้นั้นจะต้องยอมทำตามคำขอของ ลู่โจนั่นเอง พระเอกได้แต่ส่ายหัวก่อนจะใช้ความคิด และแล้วเขาก็พูดขึ้นในทันทีว่า ถ้าหากเจ้านั่นเรียกคลื่นพลังสายฟ้า เห็นทีก็คงจะต้องปล่อยไปตามนั้นแหละนะ เนื่องจากไม่มีใครรู้จักคลื่นพลังสายฟ้ามาก่อนนะครับ เพราะแบบนั้นจึงมีคนที่เห็นมันจริงๆไม่มากนัก บางที่นั่นอาจจะเป็นสาเหตุหลัก ว่าทำไมทุกๆคนนั้นต่างเชื่อว่าลู่โจพึงปลดปล่อยคลื่นพลังสายฟ้าที่เป็นเคล็ดวิชาจากโลกนี้ออกไป วัววูเตานะครับ เริ่มไอออกมาเป็นเลือด ในระหว่างที่ลุกขึ้นอย่างช้าลำบาก ตัวเขาก็รีบคารวะลู่โจนะครับทำการจัวอี้ด้วยสองมือของตัวเองและพูดขึ้นในทันทีว่า ข้าคิดมาตลอดเลยว่าข้านั้นอย่างน้อยๆจะสามารถต้านทานการโจมตีของท่านผู้สูได้อย่างน้อยสามกระบวนท่า หลังจากที่ฝึกฝนอย่างหนักมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี แต่ <coughs> อนิจจาข้านั้นกลับประเมินพลังของตัวเองสูงไปหัววูเตานะครับได้หัวเราะออกมา การหัวเราะของเขานั้นนะครับ เหมือนกับการเยาะเย้ยให้กับตัวของเขาเองที่ช่างโง่เขลาเหลือเกิน ม่านพลังของข้าแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เพียงแค่ได้รับการโจมตีไป เพียงแค่กระบวนท่าเดียว ข้าคิดมาตลอดว่าจะทนได้ถึงสามกระบวนท่า เรื่องนี้นั้นมันน่าขัน เขานะครับยังคงหัวเราะออกมาอย่างขมขื่นก่อนที่จะกระอักเลือดออกมาอีกครั้ง ท-ท่านอาจารย์ ก็บอกแล้วไงว่าข้าไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าหัววูเต๋าจะเป็นคนพูดเองนะครับ แต่ถึงแบบนั้นสีหน้าของเขานั้นทำให้ทุกคนต่างก็รู้ดี ทุกคนรู้ดีว่าปมในใจของเขานั้น มีแต่จะเพิ่มพูนและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เขามาที่นี่เพื่อที่จะแก้ปมหลังนะครับ แก้ปมที่เขานั้นเคยเกิดพ่ายแพ้กับจีเตียนเต้า แต่วันนี้เขากลับถูกยัดเยียดความปราชัยที่เหนือกว่าให้กับตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง เขานะครับในเวลานี้พูดขึ้นในทันทีว่า ข้ายอมรับความพ่ายแพ้แล้ว ลู่โจพยักหน้านะครับ จากนั้นเดินลงบันไดไปอย่างช้าๆอีกครั้ง หัววูเต๋ายังคงพูดต่อไป ตราบใดก็ตาม สิ่งที่ท่านปรมาจารย์จีนั้นไม่ สิ่งที่ท่านปรมาจารย์จีขอนั้นไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องของสำนักหยุน ข้านั้นก็จะไม่มีวันที่จะปฏิเสธคำขอนั้นๆ <laughs> พระเอกของเรานะครับ พูดขึ้นในทันทีว่า ข้าเห็นแก่ที่เจ้านั้นเป็นคนตรงไปตรงมา ข้ามีคำถามที่อยากจะถามเจ้า ข้าอยาก ที่จะให้เจ้าตอบคำถามมาด้วยความจริง แน่นอน ข้าจะตอบตามความจริงเอง เอาล่ะ ใครเป็นผู้บง ใครเป็นผู้บงการกวาดล้างหมู่บ้านปลามังกรสวรรค์กัน ลู่โจถามตรงๆเลยนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เขาอยากรู้มาตลอด เขาไม่อ้อมค้อมให้เสียเวลา เมื่อวูเตาได้ยินคำถามนี้นะครับอนิจจาหัวใจของเขาก็เต้นไม่เป็นจังหวะดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นมาในทันทีเออเออวัววูเตานะครับดูเหมือนว่าจะไม่เต็มใจที่จะตอบกลับมาเขานั้นพูดตะกุกตะกักพระเอกของเราจึงย้ำอีกครั้งว่าเฮ้อะไรกันไหนเจ้าบอกว่าจะตอบคำถามของข้าไงวัววูเตาที่ได้ยินแบบนั้นดูหนักใจนะครับเขาได้ตอบสวนมาในทันทีว่าไม่ใช่ว่าข้าไม่เต็มใจหรอกนะแต่แต่คำตอบนั้นนะมันเกี่ยวพันกับหลายอย่างเฮ้เจ้าเป็นอะไรไปนะในเมื่อเจ้าพ่ายแพ้แล้วเจ้าก็ควรจะเชื่อฟังผู้ที่ชนะสิ <laughs> วัววูเตาเจ้าน่ะเป็นผู้อาวุโสของสำนักหยุนแม้ว่าคำพูดของเจ้านั้นจะไม่ใช่กฎทองคำก็ตามแต่คำพูดของเจ้านั้นควรที่จะเชื่อถือได้มากกว่านี้ไม่ใช่เหรอเจ้ากำลังทำให้คำพูดของตัวเองไร้ค่าเจ้ายังอ้างตัวว่าเป็นหนึ่งในศิษย์จากฝ่ายธรรมะจากสำนักหยุนได้อีกอย่างนั้นเหรอหมิงซืออินก็พูดออกมาอย่างดูถูกโจจี้เฟิงเห็นแบบนั้นนะครับก็เลือกที่จะใช้ไม้อ่อนแทนโจจี้เฟิงนั้นคารวะก่อนที่จะพูดออกมาท่านผู้อาวุโสข้ามีข้อเสนอเกี่ยวกับคำถามนี้ซึ่งได้โปรดท่านนั้นได้โปรดพิจารณาด้วยเพราะว่ามันสำคัญกับ ท่านผู้อาวุโสจีเทียนเต้ามากแค่ท่านตอบคำถามนี้เท่านั้น ท่านปรมาจารย์จีเทียนเต้านั้นก็จะพึงพอใจแล้ว เจ้านั้นก็พูดถูกแล้วเจ้ากลัวว่าถ้าหากบอกเรื่องนี้ไปแล้วโลกจะตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายงั้นเหรอแล้วทำไมเจ้าถึงได้รู้เรื่องนี้แล้วโลกถึงไม่ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายล่ะหยวนเอ๋อนะครับพูดออกมาอย่างรีบร้อนเออ วัววูเตานะครับราวกับว่าตัวเขานั้น ไม่ต่างอะไรจากลูกไก่ในกำมือนะครับจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดเอาล่ะเลิกทำตัวขี้ขลาดเสียทีพูดในสิ่งที่เจ้าจะต้องตอบมาซะถ้าไม่คิดเตียพูดอย่าหวังเลยว่าชาตินี้นั้นจะมีชีวิตรอดกลับไปจากที่แห่งนี้ได้รุยมูเซิงนั้นนะครับได้ยกหอกราชันของตัวเองขึ้นมาในตอนนั้นนะครับพลังลมปราณของตัวเขาก็พวยพุ่งออกมาจากร่างกายความไม่พอใจที่ต้องพ่ายแพ้ก่อนหน้านี้นั้นเขาได้ล้อมรวมกับความโกรธเกรี้ยวของตัวเขาพร้อมที่จะเล่นงานกับหัวอูเต๋าที่ยังไม่ยอมตอบคำถามของผู้เป็นอาจารย์ทุกคนในห้องโถงนะครับต่างก็จ้องมองมาที่หัววูเต๋าในตอนนี้ หัววูเต๋านะครับก้าวถอยหลังไปก่อนที่จะพูดอย่างจริงใจเออ ข้าเคยให้สัญญากับใครบางคนเอาไว้ว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับถ้าหากเป็นไปได้ข้าอยากให้ท่านคิดทบทวนด้วยท่านปรมาจารย์จีทุกคนได้ยินแบบนั้นนะครับถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปหมิงซืออินได้ถมน้ำลายออกมาทุย หยุดพล่ามได้เสียทีเจ้านะไม่คิดจะทำตามข้อตกลงตั้งแต่แรกแล้วสินะเจ้ายังกล้าพอที่จะมาจินถิงซานเพื่อขอให้อาจารย์ของข้า ช่วยทดสอบพลังและประมือกับเจ้าอีกนั้นเหรอหมิงซืออินนะครับได้พูดจี้ใจดำคนที่เอ่ยปาก รับคำสัญญาที่ ก็คนที่เคยเอ่ยปากรับคำสัญญาที่อาจารย์ของตัวเองตั้งนั้นก่อนหน้านี้คือหัววูเต๋าแต่เขานั้นวันนี้กลับไม่ทำตามสัญญา และ และอย่างที่เรารู้กันคนที่เขาได้ทำสัญญาด้วยนั้นคือปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายจีเทียนเต้าที่ทุกคนในใต้ล่านั้นต่างก็รู้จักชื่อเขาดีหัววูเต๋าไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้คำพูดนี้เป็นข้ออ้างได้สีหน้าของเขานั้นนะครับ หลังจากที่ฟังคำพูดของหมิงซื่ออินนั้นก็เปลี่ยนไปอย่างไม่น่าดูพระเอกของเรานะครับลู่โจรีบลูบเขาก่อนที่จะพูดออกไป งั้นไม่เป็นไรคนอื่นๆได้ฟังแบบนั้นนะครับถึงกับต้องตกตะลึงพวกเขาจ้องมองไปที่ลู่โจด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจ เอาล่ะงั้นข้าจะให้เจ้าเลือกสองทางอย่างแรกคือเจ้าต้องบอกว่าใครกันแน่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์กวาดล้างหมู่บ้านปลามังกรสวรรค์อย่างที่สองถ้าหากเจ้าไม่เลือกข้อแรกเจ้านั้นจะต้องเข้าร่วมกับจินถิงซานแห่งนี้ในฐานะผู้อาวุโสลู่โจได้พูดเสร็จนะครับเขาก็เริ่มใช้ความคิดกับตัวเองในใจ เจ้านี่สามารถต้านทานการโจมตีของหมิงซื่ออินและตวนมูเซิงได้และตัวเขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ผนึกตาประทับทั้งหกอีกด้วยแม้ว่ามันจะเป็นเคล็ดวิชาแห่งเต๋าแต่ถ้าหากผู้ใช้สามารถใช้มันได้อย่างคล่องแคล่วเหลวมันก็จะ เป็นทั้งการโจมตีและการตั้งรับในเวลาเดียวกันได้ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหัววูเต๋าไม่แม้แต่จะใช้พลังออร่าร่างอวตารโลกุตระกายร้อยวิบัติออกมาตัวเขานั้นต้องการเก็บพลังขั้นสุดยอดเอาไว้เพื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีครั้งที่สองและครั้งที่สามของลู่จูแต่ถึงแบบนั้นนะครับเขาก็ได้แพ้ไปอย่างหมดรูปในการโจมตีครั้งแรกเสียก่อนที่สำคัญดูเหมือนว่าลู่จูนั้นจะไม่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมเลยเมื่อวัววูเตา ได้ฟังทางเลือกทั้งสองทางของพระเอกนะครับดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นร่างกายของเขาสั่นสะท้านไปทั้งตัวตัวเขานะครับเดิมทีอยู่ที่สำนักหยุนถ้าหากวันนี้เขาเข้าร่วมกับสำนักฝ่ายอธรรมเท่ากับว่าตัวเขานั้นได้เลือกทำลายชื่อเสียงอันดีงามของตัวเองตลอดมาในทางกลับกัน การที่เขานั้น ไม่สามารถจะเปิดเผยความลับได้หัววูเต๋าได้ฟังแบบนั้นรู้สึกทรมานอย่างแท้จริงตัวเขาได้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก นี่คงเป็นความเมตตาที่ข้าพอจะหยิบยื่นให้เจ้าได้ลู่โจพูดออกมาอย่างเยือกเย็นท่าทีของหัววูเจ้านะครับยังคงไม่ชัดเจน เอาล่ะ เจ้านะได้ออกจากสำนักหยุนมาแล้วมีอะไรที่เจ้านั้นต้องเกี่ยว วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกล่ะหมิงซื่ออินได้ถามออกมาข้าเออหัววูเต๋าพูดตะกุกตะกักนะครับตัวเขานั้นรู้สึกแย่ยิ่งกว่า ความตายเสียอีกนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แย่ไปกว่าการที่ถูกพรากชีวิตของเขาไปลู่โจไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับเขายังคงรอคอยคำตอบจากหัววูเต๋าว่าจะเลือกอะไร ตัวเขาและจินถิงซานนั้นได้ผลประโยชน์จากทั้งสองทางเลือก โอเคครับ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยกับตอนนี้ ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยเนาะ เรามาดูกันว่าตอนหน้าฮั่ววู่เต๋าเขาที่มีพลังป้องกัน เอ่อขนาดที่รับมือกับหมิงซื่ออินและรุ่ยมู่เซิงได้ เอ่อจะได้เป็นผู้อาวุโสของ จินถิงซานแห่งนี้หรือว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะยอมเปิดเผยความลับอันใหญ่หลวงที่พระเอกของเราเนี่ยตามหา อยากรู้มาโดยตลอดเนาะกับเรื่องปลามังกรสวรรค์ ก็ไม่ว่าทางไหนก็ดีทั้งสองทางนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองผู้อาวุโสของจินถิงซานก็แทบที่จะไม่มีเลยหรือ ถ้าจำไม่ผิดมีกี่คนครับ ไม่น่าจะมีเนาะมีแค่จีเทียนเต้าที่เป็น ผู้นำ ก็นั่นแหละครับ ได้วัววูเต๋าได้พลังของคนที่มี เขาเรียกอะไรนะครับ มีกาดมีพลังป้องกัน ผนึกมากที่สุดในใต้ล่าคนหนึ่งมาเนี่ย มันจะทำให้จินถิงซานแห่งนี้เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่าตัวเลยเนาะบวกกับไอ้เกราะที่ล้อมรอบภูเขา จินถิงซานอยู่ครับ มันคงจะ เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าเป็นเกราะเต่าดำปิดผนึกที่ไม่สามารถมีผู้ใดย่างกลายเข้ามาได้แน่นอน ก็เดี๋ยวมาตามต่อกันในตอนหน้านะครับ วันนี้ก็จบไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กับ หนึ่งร้อยสิบแปด เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน